รถที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งสถานีหัวหินต่อไปนี้นะคะ เป็นขบวนรถที่สองห้าสี่นะทุกคน รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางธนบุรีนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่ง ทำโดยสี่ห้าห้าสามอุ๊ยระวังนะนะถึงนะนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหัวหินที่นี่สถานี
หนูไม่ข้ามแล้วพี่ โอ้มีรถอะไรมาด้วยอ่ะ รังสวนทูธนบุรี มารยาท ไปค่ะ เดี๋ยวเรารอ สองหกหนึ่งสับเปลี่ยนมาเอาหัวรถจักรมาไว้ที่ริ้วก่อนนะคะทุกคน มาค่ะ มาเลยสี่ห้าสองสามนะคะวันนี้
เดี๋ยวนี้ที่จริงกลับก็สี่สิบสองบาท ถ้าวันเข้ามาก็สี่สิบสองบาท ซื้อทองจะได้ดีกลับได้ใส่กระเป๋า
โอ้โห ดับไฟหน่อยดับไฟ ก็พอเขาทำการสับเปลี่ยนหัวรถจักรเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการออกจากสถานีหัวหินนะคะ เพราะว่าริ้วอันนี้จะ ไปใช้เป็นสองหกหนึ่งพรุ่งนี้อีกเหมือนเดิมนะ เสาร์อาทิตย์จะใช้เป็นหัวรถจักรนะคะ ส่วนวันธรรมดาจะใช้เป็นดีเซลรางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดู สี่ห้าสองสาม เข้าสถานีหัวหินกันทุกคน เข้าอีกหน่อยค่ะ อย่าสารแนว เข้าอีกหน่อยค่ะ เข้าอีกหน่อยค่ะ ไปค่ะ ก็จะทำการเปลี่ยนดีเซลนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนดีเซลนะคะ สับเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว หัวรถจักรอันนี้ก็จะ นั่นนะคะ กลับกรุงเทพหัวลำโพงกันต่อไปนะคะ
ตามหมายเลขขบวนรถที่สองหกสองจอดเทียบในชานชาลาที่สองออกจากสถานีหัวหิน ขบวนรถโดยสารธรรมดาหมายเลขขบวนรถที่สองหกสองออกจากสถานีหัวหินไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีชะอำสถานีหนองปลาสถานีหนองจอกหนึ่งสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ไปแล้วค่ะ เราก็ เราก็มาปล่อยขบวนรถเรากลับบ้านกันนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับขบวนนี้เหมือนเดิมนะ ไปค่ะ ตอนนี้ให้สัญญาณปล่อยแล้วนะคะ ปล่อยเข้าไปค่ะ ไม่ออกสักทีค่ะ ไปแล้วค่ะ สถานีหัวหินนะทุกคน เสียฟอร์มหมด ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นหัวรถจักรคันนี้อีกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีหัวหินแล้วเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปแล้วค่ะ <laughs> รถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองนะ เรามาไม่ทัน นู่นเลย สามสอง ไม่ได้สักคัน ก็ไปแล้วนะคะ รถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองนะคะ เดี๋ยวเรารอรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ คันถัดไปนะคะ ไม่น่าเดินเออระเหยเลย ก็ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีหัวหินนะคะ อันนี้ก็ทางทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นสถานีใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็ถ้าเกิด เปิดให้บริการอะไรแล้วนะคะ รถไฟไทยนะคะ จะวิ่งบนทางยกระดับทั้งหมดนะคะ ในของ จังหวัดหัวหินนะคะ <laughs> ไม่ใช่จังหวัดหัวหิน <laughs> สถานีหัวหินนะคะ ก็นี่ เห็นว่าข้างล่างจะเป็นพิพิธภัณฑ์หมดเลยนะคะ ส่วนข้างบนนะทำแล้วแก้แล้วแก้อีก แก้แล้วแก้อีกนะคะ มันก็เลยไม่เสร็จสักที <laughs> น่าจะเป็นสถานีที่สวยที่สุดใน บรรดาสายใต้แล้วมั้งคะ น่าจะเป็นที่สถานีหัวหินเนี่ยแหละ ก็ รางคู่นะคะ จะเริ่มตั้งแต่นครปฐมเป็นต้นไปนะคะ จนถึงชุมพรนะคะ แต่ช่วง เห็นว่าประมาณเลยประจวบไปแล้วนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็ เปิดใช้เป็นสองรางแล้วนะคะ ส่วนตอนนี้ก็ แถวตรงนี้ก็น่าจะรอให้ข้างบนเสร็จแล้วก็ อะไรเรียบร้อย เพราะว่าตรงนู้นมีทางเบี่ยงขึ้นข้างบนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดใช้ให้ใช้ด้านล่างก่อนนะคะ ส่วนตอนนี้ก็ที่นี่สถานีหัวหินนะคะ แล้วก็ ขบวนรถที่จะเข้าต่อไปนะคะ เป็นรถด่วน พิเศษทักษิทักษิณารักษ์นะคะ ขบวนที่สามสิบสองนะคะ ชุมทางหาดใหญ่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ นี่ก็สถานีหัวหินคร่าวๆนะคะ ส่วนใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ ก็จะมีขบวนที่ สองหกหนึ่งนะคะ กับ สองหกหนึ่งนะคะ จะออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงประมาณ เก้าโมงยี่สิบนะคะ ก็ทางที่ดีขึ้นต้นทางดีกว่านะคะ เพราะว่า ยังไงอะ มีที่นั่งนะคะ ถ้าขึ้นกลางทางรับรองไม่มีแน่นอนค่ะ ส่วนมันจะมีรถด่วนพิเศษด้วยนะคะ ขบวนที่สี่สิบ สามนะคะ จะออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ประมาณเจ็ดโมง จะถึงนี่ประมาณเที่ยงนะคะ ก็เป็นโบกี้ จูเนอร์ เป็นดีเซลรางนั่งปรับอากาศนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับขบวนที่สองหกสองนะคะ รถธรรมดา ส่วนตอนนี้รอรถด่วนก่อนนะทุกคน ของกินไม่รู้มีอะไรมันไม่มีอะ ไปแค่ ขบวนรถนะคะที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งสถานีหัวหินนะคะ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณาลักษ์ขบวนที่สามสิบสองนะคะ ชุมทางหาดใหญ่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งนะคะ มีสายบอกมาว่าเป็น คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองสองเก้านะคะ ครั้งที่แล้วที่มาก็ถ่ายเลขนี้เลย แต่ไม่รู้ว่ามากับขบวนอะไรต้องไปย้อนดูนะทุกคน ถ้าเกิดใครไปย้อนลองไปย้อนดูนะคะ เดี๋ยวเราเหน็บ อี พี ไว้น่าจะตอนท้ายนะคะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่สถานี หัวหินนะคะ เดี๋ยวไปพูดหัวลำโพงอีก เริ่มเลย โอ้พี่มาขนาดนี้ ก็รถด่วนพิเศษนะคะกำลังจะเข้าสถานีนะทุกคน Special Express Train number three two ปาด มีแล้วแหละที่ถ่ายตรงนั้น พี่เจ้าดอก เออ ร้อยทองร้อยเลย ว่าแล้ว เดินทางปลอดภัยค่ะ ไปค่ะ รถด่วนนะคะ <laughs> ไม่ไหวแล้วฝนตก ไปแล้วค่ะ รถด่วนพิเศษนะคะ ทักษิณขบวนที่สาม ทักษิณารักษ์ขบวนที่สามสองนะคะ ทำโดยพี่ทัศน์ไม้หมอนบางซื่อนะทุกคน <laughs> ไม่คิดว่าจะเจอ ไปค่ะ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีหัวหิน เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ สอง ห้า สอง ต้นทางจากสถานี
หัวหัวยุ่ง
ประจวบคีรีขันธ์
ขบวนรถนะคะ ที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งสถานีหัวหินนะคะ เป็นรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าสองนะคะ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีประจวบปลายทางสถานีธนบุรีนะคะ ก็ขบวนรถเที่ยวนี้ก็จะถึงธนบุรีประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ เฮ้ย สิบเอ็ดโมงเดนั่นแหละ สิบเอ็ดโมงเที่ยงประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเอาริ้วที่ทำขบวนนี้นะคะ ทำกลับนะคะ แต่เมื่อวานช้าไปร้อยกว่านาที ไม่รู้ริ้วเปลี่ยนเปล่า ก็ <coughs> เมื่อวานเราสวนกันที่นครชุมนะคะ วันนี้นะคะ สถานีหัวหินฝนตกนะคะ โอ้โห ลงไปไหนไม่ได้เลย ต้องถ่ายอยู่แค่ตรงนี้นะคะป๊าดโอ้ย สี่ห้าสองสี่
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหัวหิน ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวหินสารธรรมดาหมายเลขขบวนรถที่สองห้าสองออกจากสถานีหัวหินไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีห้วยไทรใต้ สถานีห้วยไทรเหนือสถานีชะอำเดิมสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ไปแล้วค่ะ ขบวนที่สองห้าสองนะคะ ไปค่ะ ก็จะเป็นรถตุ่นๆสั้นๆนะคะ อ้าว อ้า <laughs> สวัสดีค่ะ เริ่มเลย ไปค่ะ รถด่วนพิเศษ ทักษิณนะคะ ขบวนที่สามแปดกับสี่หกนะคะ ตอนนี้ได้รถจาก คิว เอส วาย ทำขบวนใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ได้ฮิตาชิทำขบวนมานะคะ เรามาดูกันว่าหมายเลขอะไรนะทุกคน อีกแล้ว มาแล้วค่ะ รถจากฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ แม่นบ่ แม่นเลยเป็นรถด่วนพิเศษที่โดนเด็ดหัวอีกแล้วค่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหัวหิน ขบวนรถด่วนพิเศษหมายเลขขบวนรถที่สามแปดและหมายเลขขบวนรถที่สี่หกออกจากสถานีหัวหินไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีสถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เขามีคุยหน่อยจ้า โควิด ไปแล้วค่ะ อุ้ย รถด่วนพิเศษคันนี้นะคะ จะโดนเด็ดหัวรถจากตลอด อ๋อเขารอบอกเอาอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว ไปแล้วค่ะ เขาก็จะเรียงริ้วเหมือนขบวนที่สิบสี่นะคะ สิบสี่ สิบสาม ไปค่ะ ก็ขบวนรถนะคะ เที่ยวล่องเที่ยวต่อไปนะ เป็นรถ ด่วน พิเศษสินค้านะคะ ขบวนที่เก้าแปดหกนะคะ รับส่งสินค้าจากสุไหงโกลก ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะคะ กำลังจะเข้าสถานี หัวหินในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ ทำโดย คิว เอส วาย นะคะ หมายเลข ห้าสอง อะไรวะ กูว่าแล้วว่าหน้าเหวอ <laughs> บอกแล้วบอกว่ารอหน้าเหวอ อุ้ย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  บอกแล้วบอกว่ารอมีหน้าเหวอแหละ
หัวหินค่ะ กระแสรถไฟค่ะ
ไปค่ะ เราก็ขอ จบการถ่ายรถเพียงเท่านี้นะคะ เหนื่อยมาก พี่บอกก็รอเหวอนะคะว่า เอากูได้คิวซี่เหรออะไรแบบเนี้ย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจจะมี ถ่ายสองหกสองให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ